สวัสดีครับผม สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนช่างทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ช่างแป๋งก็จะมา แนะแนวทางเนาะ แนวทางว่าบอร์ด LG รุ่นใหม่นะครับที่เป็นแจ็คคู่แบบนี้ สามารถใส่บอร์ด LG รุ่นเก่าที่เป็นแจ็คเดี่ยวแจ็คตรงอย่างนี้ได้นะครับผม อันดับแรกเลยก็คือต้องบอกว่าทำไมช่างแป๋งถึงต้องปรับแต่ง เพราะว่า1บอร์ดเดิมราคาแพงมากนะครับผมราคาสูง ช่างแป๋งก็เลยจะลด ต้นทุนให้ลูกค้านะครับผม ให้มันถูกลงนะครับ ถูกลงไปเยอะเลยแหละ ทีนี้รุ่นบอร์ดเนี่ยสาเหตุที่เสียก็คือน่าจะไฟเกินนะ ไฟเกินน่าจะการไฟฟ้าอะไรน่าจะมีปัญหาแล้ว ไฟเกินจน IPM เห็นไหม IPM ระเบิดนะครับ IPM ระเบิด MCU ช็อตแล้วก็ IC ตัวนี้ก็ระเบิดอีกนะครับนี่ ซ่อมไปไม่น่าจะคุ้มนะครับ อาจซ่อมไปอาจจะต้องเปลี่ยนบอร์ดน่าจะคุ้มกว่าช่างแปงก็เลยดัดแปลง เนี่ยช่างแปงก็เลยดัดแปลงใส่ LG แจ็คตรงได้ใช่ไหมเห็นไหม การทำงาน ปกติทุกอย่างสมบูรณ์ 100% เลยในการปรับแต่งใส่ครั้งนี้ เวลาปรับแต่งใส่ก็ต้องตัดเอาแจ็คของบอร์ด แจ็คตรงเนี่ยมาต่อกับตัวนี้เห็นไหมช่างแปงตัดทิ้ง ก็คือ1เลย ตัดต่ออุณหภูมิปกติ 2 defrost ปกติละลายน้ำแข็ง 3 ในการปรับโหมดตัวโรตารี่ในประตูล่างอ่ะปรับระดับความเย็น 1 2 3 ใช้งานได้ปกติ 4 พัดลมทำงานปกติ 5 เวลาเปิดประตูตู้เย็นเนี่ยไฟ LED ในตู้ติดปกติ แล้วเวลาเราเปิดประตูตู้เย็นค้างไว้น่ะประมาณ2 นาทีมันจะมีเสียงกระดิ่งร้อง ก็คือมีเสียง alarm ร้อง ฟังก์ชันนี้มีเสียง alarm ร้องปกติเลยนี่คือความสมบูรณ์แบบนะครับ ก็คือแทนได้ทุกอย่างจริงๆบอร์ด LG มันยังทำงานฟังก์ชันครบทุกอย่างแต่ว่ารุ่นใหม่เขาจะทำเป็นแจ็คคู่เฉยๆแล้วก็เขาจะทำตัวบอร์ดใหญ่ขึ้นด้วยนะประมาณนี้แต่ว่ามันใส่กันได้ครับสมบูรณ์ 100% ตรงนี้กระแสก็ 0.4 462 มิลลิแอมหรือว่า 0.4 แอมป์คอม 075 นะครับ จะว่าจะเป็นคอม 0.55 คอม 089 ก็คือ แปลงใส่รุ่นแจ็คตรงได้หมดนะครับผม ทีนี้การแปลงใส่รุ่นแจ็คตรง เรา save งบให้ลูกค้าถูกเราก็ต้องดูนะ ถ้าเป็นบอร์ดใหม่เดี๋ยวนี้มันเป็นบอร์ดเทียบราคาไม่แพงระวังให้ดีนะบอร์ดพวกบอร์ดเทียบ1เลยบอร์ดเทียบไม่ทนนะ2บอร์ดเทียบเวลาใส่ไปคอมเวลา run ไปคอมหยุดก็มีนะ แต่เวลาเรา test คอมเปล่าเนี่ย คอมทำงานได้นะแต่เวลาเราต่อเข้าระบบน้ำยาอะไร สมบูรณ์ปรากฏว่ามันไม่มีกำลังขับคอมว่างั้นอ่ะแล้วมันก็ตัดไปอันนี้คือคอมใหม่ที่เป็นคอมเทียบนะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ที่เป็นบอร์ดใหม่ที่เป็นบอร์ดเทียบนะแต่ถ้าเป็นบอร์ดใหม่ที่เป็นบอร์ดแท้ ตัวนี้เป็นบอร์ดใหม่เบิกแท้ก็ราคาก็ไม่แรงเท่าตัวนี้นะตัวนี้โคตรแรงเลย ทีนี้เราถ้าเป็นบอร์ดมือสองเราก็ต้องดูนะ บอร์ดมือสองต้องดูสภาพนะถ้าเป็นสภาพแบบ ตะกั่วสวยๆอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเป็นตะกั่วแบบดำๆค้ำๆแล้วอันนั้นก็ไม่ไหวอายุการใช้งานนานแล้วก็ถ้าเราก็ต้องดูด้วยว่าของมือสอง ที่เราใส่นะมันอายุการใช้งานมันนานไหมถ้ามันไม่นานก็โอเคแล้วโอเคเราข้ามเรื่องนี้ไป ทีนี้เราก็มาดู ก่อนว่าเป็นรุ่นอะไรเนาะคุยกันตั้งนานยังไม่รู้รุ่นเลยดูอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิตอนนี้ก็คือ21 -21 นะประตูบนอันนี้ประตูล่าง 4.8 องศาตอนนี้ช่างแปลงเร่งไว้สุดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น GN-B 312 PLGB 11Q นะตัวนี้ พัดลมทำงานปกตินะข้างในอันนี้ ได้ยินเสียงพัดลมไหมเนี่ยเห็นไหม ครับเสียงพัดลม นี่ควันออกเลยเห็นไหมเย็นดีข้างล่าง ช่างแปลงเร่งไว้สุดเบอร์7นะ มันมีการ โรตารี่อะไรทำงานครบตั้งไว้เบอร์7น่าจะตัดที่-2 -3นะ ถ้าตั้งไว้ตรงกลางก็อาจจะตัดที่ 2-3 องศาประมาณนี้ อันนี้เขามี mark <laughs> ไม่มีเลขหรอก ติดปากไงเพราะรุ่นเก่าเขาจะมีตัวเลขไงรุ่นใหม่เขาไม่มีเลขเขามีแค่ขีด โอเคใช้ได้อันนี้ลมออกตรงนี้เทอร์โบอะไรเป็นระบบเทอร์โบเลยเรียกไปเหมือนเทอร์โบนะตัวนี้ที่มันดูดลมทำงานปกตินะครับผม โอเค อันนี้ก็เอามาแชร์ ให้ดูเนาะว่าบอร์ดที่เป็นแจ็คตรงกับแจ็คคู่สามารถแทนกันได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนช่างและลูกค้านะครับผมในการที่จะ ตัดสินใจเนาะหรือว่า วิเคราะห์ว่าแบบไหนคุ้ม กว่ากันนะครับเนาะโอเคครับสวัสดีครับ